เพิ่นว่าการลำนี้มีมาหลายอย่างลำอีหลีก็เฮ็ดได้ลำเล่นก็เฮ็ดเป็นขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวคนสวย อิหยังก่อนคะ ฮะ โอ้บ่โสดบ่อนุญาตให้จีบผู้ใดนอกขอค่ะ โอ้ผู้ขอนี่โสดบ่นี่โอ้โสดเนาะค่ะเนาะเอาขอเสียงสาวโสดเนี่ยค่ะ เพื่อกันกับลุงละวันค่ะลุงละวันกับบ่เอาผัวค่ะ โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่สาวเหลือน้อย เป็นขี้เอเตอร์ครับประเดี๋ยวนี้เนาะ มีอย่างไทยไทยเบิร์ดหอดโคกหอดสากคุณ เราบ่มีแนวไทย ขอบคุณหลายๆค่ะพี่สาวให้เจริญเจริญเลยร่ำรวยร่ำรวยค่ะ นั่นเห็นบ่ แม่สมขอว่าหันใบหำให้ในเด้อสั่นแล้วว่ะ มีหอดก่อนใบหำ ไปพิจารณาสักก่อนค่ะเอาไว้อ้อยคู่จาก 2-3 นาทีสักก่อนค่ะ บ่ายจังไดไม่แห้งหน่อยอยู่ แล้วว่าสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมคลตนังสังฆรัตนัง แล้วว่าสาธุสาธุโกโกสนุโกนะคัมมโนกัสสโปโคตโม จังว่าสิเวสีสีอริยเมตไตโย คุณในคุณคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาโปกจงมาบังจงมากังมากุมจงมากุมมาบัง จงมากังมาเลื่อม มาเทียม ไว้ โอ้ ละน้อ น้อ น้อ ว่าคน ก็เคย เอาละฮะนี่ผู้สาธุสาจังว่าสาธุเด้อสาธุเด้อกะสิย่อมือกับมาเหนือเสียนเพียนพามว่านั่นเด้อว่าพระคุณหลุดละไปมาคำเจดิฉันมาวันนี้มาวันนี้กาก็ก้มกราบไปตะไบบาทบังคมอีกตอนหนึ่งอีกตอนหนึ่งพระโคดมสัตตาสะดาละหงลำละคณะละมาสี่หนละกะเตอหอมคุณเดิมแม่คุณเดิมบอกคุณประตำบำบอกไปมารอบทุกองคุณละประสงค์แม่นดีก็ให้พระใส่ปัญญาวลานตาทีมตาติบอยู่ไปมาบาดานนอนขาก็บอนที่จะให้เป็นเงามุงเหลื่อมนั่นดึงพระกมาเทียมอยู่เหนือเฟือฝันปันเต ปัดหน้าธรรมแม่นเล็กเกมเล็กแกหาแปรเปลี่ยนปันลมสาธุเด้อคุณอาจารย์ของฉันของฉันสารพละปุ่นปองปุ่นปองจะมานำสนองปัญญาไว้คาแก่แม่นเด้อพอแม่นเด้อไม่แม่นที่แปะจุดแก่แปะแผ่เลียนไหลสาธุเด้อคุณของสีแม่นด้านไทยอันตะกสิงสู่ดวงจิตแม่นเด้อแม่นสิลำเลือกินก็คือความเบาสาธุเด้อทุนเด้อบอกตาคุณของเจ้าของจะมาตั้งสองพ่อแม่กะเลลำนำมาจ่าท่านเชิญที่ฉันมาวันนี้ญาติกาทุกท่านทุกท่านเสือขวดปงตาให้มาชูฉันให้มาชูจะเปียหอลำถึงงานแค่ประสานก่อนแค่บาแพ้คือเบาของมันเดือพอมันเดือแม่มันสมองอภขับแกงกาขวาเขาย้ำปูกาแม่นสี่เบาไหลเลียนปั่นโลดทำมาบูดแม่นบาลีเลียนปะมาตุ่มจริงสาธุเด้อคุณไปกินแล่สิงแล่สิงเทวดาทุกโมตลานีใส่มาสู่กายสิบางมีคาลาแม่นด้านทางอันนางนากุมนาโกคุณวายุเด้อแม่นนาปูอาปูดูกันมาสองมาสองเสียงดังคือของสามกลุ่มคนสามโมกะลาลืดบ่คนงอทวนอินย้ำงาบินแมนไว้นำมาจ่าต่อน้ำไผ่ขอเด้อปอขอเด้อว่าดันไหลดันไหลหลังมาคือน้ำคือน้ำยามสีเดาหรือดูนหรือดก็คือฝนเส้นนาคุณพอไม้ตกกับมาตาช่องสองน้ำบาทอาธรรมแม่นเลิศลำ80,000ตะมาขันกองหาเดว่าทานมามดันมาซอยฉันวันนี้สาธุเด้อสาธุเด้อคอยคือความเบาสาธุเด้อคอยคือความเบาความว่ามาสมความมุ่งมันไอชรารอบรู้ไม่เห็นแจ้งส่วนไม่เห็นแจ้งสู่อากะคัน ทีมงานบ้านน้องโจดมาฟ้อนดีเด้ท่านทางนั้นคือว่าลุกขึ้นมาฟ้อนน้ำกันซะเนี่ย อันนี้เป็นการยกอย่อคู่ถือว่าธรรมดาละเนาะแม่เนาะถือว่าเฮาเฮียนน้ำพอนี่เฮาก่อน้ำคู่คู่คือหยังแม่บ้านนี่คู่คือผู้นำพาสว่างคุณคู่นั่นคือผู้พยางทางดีพนะคุณแม่คุณคู่นั่นคือผู้พามีอำนาจคุณคู่นั่นคือผู้พระชรารู้ตัวบาดคุณบอกคุณแม่ของเฮานั่นเฮาต้องยกใส่หัวผู้เลี้ยงมาผ้าใหญ่ให้ว่าคุณบอกคุณแม่นั้นจากว่าน้อยว่าใหญ่ว่าอย่ามาหนักกว่าพวกกับผู้เลี้ยงเฮาดูอจังไหวบ่อนถึงเพิ่นมีฉะนั้นผู้ข้าบ่ลำลุงลาวันจังระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์พร้อมทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พร้อมทั้งแม่นางธรณีผู้รักษาแม่น้ำคำแผ่นดินพร้อมทั้งเทพพระเจ้าเราเทพาเทวดาหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสกลโลกนี้จงมาปกปักรักษาเด้อเทพาอาหักก็ดีจงมาปกปักรักษาทีมงานของน้องตั้นอภินันท์น้อยดาวเหนือกับน้องสาวลารุงละวันเสียงทองถือว่าได้มาประคับประคองห้องตัวมือนี้ได้มาล่ำสู่สายหูสายตาของพ่อของแม่มือนี้ให้ปากกองห้องดังเด้อแม่เด้อเด้อยาเถ่าเด้อผู้ใส่แว่นก็ได้ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยให้เจริญเจริญเด้อแม่เด้อมาท่านี่ปากกองห้องดังคนมาฟังอยู่นี่คนมาฟังอยู่นี่ให้หลงมักให้หลงมักหมอลำลุงละวันเบิ อภินันท์เอ้ยตีวันไหนตีใหญ่วันไหน มีหมองตีบ่
เอ้ยบ่มีหม่องตีแล้วเนาะ
แม่นบ่ เพิ่นบ่ความบ่เล่นเสือสร้างกับบ่พอเพิ่นบ่ลำบ่เว้าคือกินปนบ่มีผักปะนะว่าตั้งแต่คนกะหักนำกันกันยังเดาบัดนี้ก่อนสิเว้าเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษสิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์มื้อนี้เป็นงานหยังมื้อนี้เป็นบุญหยังอ้าวบัดนี้เว้าเรื่องบุญคุณของพ่อของแม่ยำเขามก โจกเขาปอนเฮานั่นจังไงมาลูกผู้ละคนข่าพ่อตีแม่ได้แม่อ้าวบัดนี้ว่าพ่อกับแม่หักลูกสำใดเว้าเรื่องคุณพ่อแม่ผู้เลี้ยงจักบาทสักวันบัดนี้บุญคุณของพ่อของแม่เนาะ มานั่งเบิ่งดีเพราะปานในโทรทัศน์ไม่เดี๋ยวนะ หมอลำเองอาปากกว้างอยู่ นี่แหละแม่ยายเอ๋ยคุณพ่อแม่นั่นล้นฟ้า นั่นล้นฟ้ามันมีค่ามาสารแม่นั่นทรมานถูกแต่ลูกมีอยู่ในท้องอภินันท์เอ๋ยเจ้าอยู่ทางนี้เจ้าเป็นผัวข่อย อยู่ทางพี่ทางพี่ ข่อยมีลูก9 เดือน เจ้าเป็นผัวข่อยเด้อบัดเด้อสมมุติเอาสมมุติเอา อภินันท์เอ๋ยปากกองตัวไว้ โอ้ยไปยืนหูเล่อย่างยุหันสู เฮ็ดไหนมันสมบทสมบาทเนี่ย เอาคือจังโทรทัศน์เมียแถวนี้อำเภอพ้นมาเบิ่งเจ้าคืออย่างดี
ลากับบ่เคยเนาะฮะ
มันสิเคยมือนี่แหละสิสอนให้นี่อยากมา อยู่นี่
ว่าแม่นสิมาล้อกันใจแตกอยู่เนาะนี่เนาะ
มันบ่แตกดอก ถ้าคอยว่าประคองตัวเอาไว้เฮ็ดก็จังอยู่ในโทรทัศน์นั่นเมียหลายซองอยู่ในเสื่องก็มีมือนี่ไทยเห็นบ่อนนี่แต่ว่าประคองตัวไว้นี่คนเก้าเดือนเด้เนาะแม่เนาะของท่านมีลูกมีผัวดอกมันโยดลงพี่พี่ฮอดพี่ให้เจ้าเฮ็ดโซ่มาพี่จังสิเลย เอาไหมแต่แม่ได้บอกให้สอน พี่นั้นเด้อ ประคองตัวไว้ พี่ท้อง โอ้ยแต่แม่นเห็ดบ่คงบอกคือเนาะ ถ้าปล่อยว่าท่านมีลูกมีผัวของเขายังเห็ดคือเอาไหม ประคองตัวไว้ ยามเดิน ยามลม ทวน มันคือลิงกอดกันใช่ไหม โอ้หากว่าคนมีลูกได้นี่มันสิรู้ลูก แม่ยาเอ๋ยสวรรค์ตัวตุกตุกดาให้มันกองได้จองฟ้าม อภินันท์ มื่อนี้มาหากระปูมันเป็นสีปันปันใกล้สิออกลูกแล้วล่ะแต่ว่าถ้าออกลูกมันยากแม่เฒ่ามันยากย่านบ่ได้ปนย่านเฮ็ดแนวกินให้เจ้าบ่ได้ใกล้สิออกมันสีปันปัน นี่หากระปูก็นี่คุดใส่กระปูทำไมนี่อุ้ยมาหลายขวยเธอนี่ พี่นั่นเอ้ยโอ้ แม่เจ้ายังห่างน้ำข่อยไหม ผู้ละคนเลยห่างน้ำเนาะ พี่นั่นเอ้ยลูกกะลูกกะ สาโอ้ อีหยัง เอาว่าเป็นตาซักเถอะถ้าเป็นหยัง
สมัยหมอสมัยไม่เขาให้แถออกเบิดเด้อหยอก
มันสมัยแต่กี้มันบ่มีดอกแถนั่นน่ะมันก็กำบ่มีดอกหกหมอนั่น เอาหาเอ้ย พี่นั่นเอ้ยลูกตาลูกตาสาง ยังก็ยังสร้างสาเกินว่า ทรมานปานว่ากับคนโซ่เมื่อยตัวจนแห้งลา9 เดือนหรือ10 เดือนแม่ถือผ้าขาทองประคองกายน้ำลูกอ่อนตอนแม่ออกลูกนั่นได้นอนกันเกือบสวอยแม่ยาเอ้ยจากเอ็นใหญ่เอ็นน้อยขาดออกเป็นพันจากทวงดันจนเบิดแห้งแข้งขาจนแรง ลาม ลวกมาวิทองได้โอ้ เอาหาน้ำมันไปหาน้ำมันแล้วลูกออกแล้วหาน้ำมัน
กาแฟกาแฟ
ไปลูกเจ้าไหนจะมาหากาแฟผ่ะเนี่ย
แม่นว่าเป็นเจ็บท้องออกลูกว่าเป็นเจ็บท้องปวดฉี่ที่บัดเนี่ย
ออกลูก อุ้ยสวงวะ ปะคำผ่าน มันออกแล้ว ลวกมาวิทองได้นอนสะเนนนอกข้างกิมแม่เอ้ยยานน้ำนมบ่มี อดตากินน้ำนอนในนอนอย่างได้บางไป แต่แม่นเฮือครับ สิ่งใดเปียไปบ่ได้ไป บ่ได้ขลำอยู่ขลำกิน ยานางเอ๋ยหรือยุ่งแมงหมดแม่นบ่มีมาไกลเมื่อยปันใดพ่อก็อดตาสู เมื่อยปันใดแม่ก็อดตาสูสิหนาวเย็นโอ้บ่เกี่ยว บ่เกี่ยว แม่ยาเอ้ยสู่พ่อลูกอย่างเดียวหาสมบัติไปตาคือหน้าหัวแม่นให้สวนพ่อกับแม่คือเสาหลักล้วนล้วนคือเสาหลักล้วนล้วนพ่อกับแม่ประคุณลายเอาว่าตายย้อนน้ำนมของมารดาเอาว่าตายย้อนน้ำเหือของมารดาจังไงมาป่านนี้คุณความดีของเจ้าเอาอย่างน้องมาเทียบ ว่าแผ่นฟ้านั้นไง เอามาเทียบเลยบุญคุณของพ่อของแม่ ว่าแผ่นดินนั้นไงว่าทะเลนั้นกว้างไงยังบ่ทอคุณพ่อเจ้า ยังบ่ทอคุณแม่เจ้า อาแนวเท่า แม่นะบ่มี เอ้ยอาแนวเท่าแม่นบ่ มี ไว้นา กุลสิลักบ่จูบไว้นาไว้นวลนอ ไอ้นาเบิ่งกันหน้าเท่าอุ้ยลูกเขามาเป็นตาหักแต่หูเล่คือเจ้าอีหลีอะ
มันหูมันได้พอตอนนี้ อย่าว่าดังมันได้แม่อยู่ดังนั่นดังกับปากได้แม่อยู่ แต่ว่าแม่นลูกเขาที่หิวนมแล้วที่เท่าบัดเนี่ยลูกเขาหิวนมเนี่ยเอาเปิดออกมาให้ลูกกินเนาะ
สวดในคุณอภินันท์เนี่ยสมบทสมบัติอีหลีกับพี่น้องอุ้ยนี่เบาเรื่องบุญคุณของพ่อของแม่ยำขมกจกขปอนเฮานั่นจังไงมาเนาะพี่น้องเนาะ